สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถมือสองคัดเกรด คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะนะคะ ตัว Toyota Yaris Hatchback 5 ประตู คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมสีเทาดำละกัน และสีเทาดำนะคะที่มีอยู่ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 ค่ะพี่จ๋าเป็นสาขาเปิดใหม่ของทางเพชรยนต์นั่นเอง แล้วก็คลิปนี้น้ำหนึ่งพามาดูตัวโฉมหน้าใหม่เป็น Toyota Yaris เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะตัว Yaris นะคะ Hatchback 5 ประตูสีเทาดำ 1.2 Sport 1.2 Smart และ 1.2 Premium ค่ะ พามาดู 3 รุ่นกันเลยนะคะ ให้เห็นความแตกต่างกันเลยว่าชอบรุ่นไหนคันไหนกันบ้าง รู้สึกว่าจริงๆแล้วว่ายาริสของเรานะคะมีเยอะนอกจากตัวโฉมล่าสุดตัวนี้แล้วเรายังมีตัวโฉมตัว minor change ที่เป็นไฟหน้าแบบLED อีกด้วยนะคะ ทั้ง 3 คันนี้ค่ะนะจะเป็นตัวสปอร์ตนะคะ ตัวสมาร์ทแล้วก็ตัวพรีเมียม สีเทาดำ3คันค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพามาให้ดูกันเลยนะว่าแต่ละรุ่นแต่ละคันนะคะทั้ง 3-4 คันนี้ตัวสมาร์ทจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยู่ด้านในฝั่งนู้น เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาเดินไปดู ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวสปอร์ต2ตัวนะคะ แล้วก็ตัวพรีเมียมตรงนี้ น้ำหนึ่งขอพาเริ่มดูตัวสปอร์ตก่อนเลยละกันนะตัวสปอร์ตนะคะก็จะมี 2 คันให้เลือกค่ะ แล้วก็แต่ละคันจะบอกว่าไมล์หลักพันและไมล์หลักหมื่นนะไมล์หลักพันและไมล์หลักหมื่นให้พี่ๆคนที่สนใจดูกันก่อนละกันนะว่าชอบรุ่นไหนคันไหนนะมาดูคันนี้คันนี้ไมล์ 7,000 โล เป็นตัว 1.2 นะคะยาริสแฮชแบ็ก5ประตู เป็นรุ่นสปอร์ตเป็นรุ่นเริ่มต้นค่ะ คันนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่ 479,000 ปี 23 ไมล์ 7,000 กับอีก 300 กิโล ปี 2023 ค่ะ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คันนี้ทะเบียน 5 ขอไข่ชกเชอ8495 ในส่วนของล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กจะเหมือนกันนะคะล้อแม็กเหมือนกัน แต่ว่า รุ่นตัวเริ่มต้นนะคะ หรือว่าตัวสปอร์ตเขาจะมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงข้างแก้ม ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ตรงข้างแก้มตรงนี้ กระจกมองข้างจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ที่เปิดนะคะ ตรงนี้เขาจะได้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กุญแจบิดไขนะคะ มาดูภายในสักนิดหนึ่ง ภายในของรุ่นเริ่มต้นนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ความแตกต่างกระจกมองข้างจะเป็นพับมือ เป็นพับอัตโนมือนะคะ ก็คือพับมือแต่ว่าปรับไฟฟ้านะคะ จะไม่ได้พับปรับไฟฟ้านะคะ ไม่ได้พับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าเป็นพับมือแต่ปรับตรงนี้เป็นปรับไฟฟ้า แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นออโต้เป็นอัตโนมัติเป็นกระจกไฟฟ้า แต่ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวาเหมือนกัน มีบลูทูธแต่ไม่มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด ไม่มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้า เบาะได้เป็นเบาะผ้าค่ะนะแล้วก็หน้าจอสัมผัสทัชสกรีน ไม่มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด แอร์ก็จะเป็นแบบปรับมือ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเขาก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะนี่ เบาะจะเป็นเบาะผ้า กระจกมองหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ manual นะคะ มีไฟด้านหน้า แต่ว่าเขาให้ไฟตรงกลางมานะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไม่มีกระจกแต่งหน้านะคะ ไม่มีกระจกแต่งหน้า ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ของตัวเริ่มต้นเนี่ย เบาะด้านหลังของตัวเริ่มต้นนะคะ จะได้เป็นเบาะผ้า เดี๋ยวมาดูเบาะผ้า เบาะผ้านะคะ แล้วก็คือเวลาพับก็คือพับทั้งหมดทีเดียวเลย พับลงทั้งหมดทีเดียวเลยทั้งแผงเลยนะคะเบาะผ้าแบบพับลงทั้งแผง แต่ตัวนี้ได้เซ็นเซอร์ถอยมา เวลาถอยมีเซ็นเซอร์เตือนมานะคะ ด้านท้ายเวลาจะพับเราต้องกางมือทั้งสองฝั่งนะคะกดตรงนี้ แล้วก็ใช้ศอกดันเอาละกันนะคะ ตัวสปอร์ตตัวนี้น้ำหนึ่งไม่ค่อยชอบอย่างนี้ก็คือเบาะด้านหลังเวลาเราจะพับ เราต้องพับไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคะ ไม่ได้พับไฟฟ้าสิ แต่ว่าปรับไฟฟ้า แต่ว่าแบบนี้คือปกติแล้วกระจกมองข้างเขาจะต้องกดปุ่มพับไฟฟ้า อันนี้คือเราต้องพับมือนะคะพับมือลงแบบนี้ อันนี้คือรุ่นสปอร์ตนะคะ ปี 2023 คันนี้ไมล์ 7,000 โลนะคะ ค่าตัวเราอยู่ที่ 479,000 ได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วย ส่วนคันนี้นะคะ เป็นตัวสปอร์ตเหมือนกัน เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ไมล์จะอยู่ที่ 43,000 โล 459,000 อันนี้มันได้ไมล์ 7,000 ไมล์ 7,000 นะคะ แล้วก็ได้เซ็นเซอร์ถอย คันนี้ไม่ได้เซ็นเซอร์ถอยมาค่ะ เป็นเบาะผ้าเหมือนกัน ทะเบียน 975 4 ขอไข่วแหวน 975 สนใจทักมาค่ะ 459,000 479,000 ต่างกัน 20,000 แต่ตัวนี้นะคะ ได้เซ็นเซอร์ถอยแล้วก็ไมล์ 7,000 โล คันนี้ไมล์ 40,000 โล อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปดูตัวสมาร์ทละกันนะคะ ขออนุญาตข้ามไปดูตัวสมาร์ทละกัน แล้วค่อยปิดท้ายด้วยตัวพรีเมียม ตัวสมาร์ทนะคะ ตัวนี้ก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันนี่คันนี้ทะเบียน 9509 จริงๆตัว Smart มีสีขาวด้วยนะแต่ว่าในคลิปนี้เขาพาดูสีเทาดำนะกระจกมองข้างเมื่อกี้สีเดียวกับตัวรถใช่ไหมอันนี้กระจกมองข้างได้เป็นสีดำได้เป็นสีดำมาคันนี้ไมล์ 14,000 โลปี 23 เพิ่มมาอีก 10,000 489,000 ได้ตัว Smart ได้เป็นตัวรองท็อปขึ้นมาตัวนี้มีอะไรบ้างกระจกมองข้างสีดำได้กุญแจตรงนี้นะคะเป็น smart keyless นะเป็นกุญแจ smart keyless ได้เป็นปุ่ม push start กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมีฟังก์ชัน มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด เบาะได้เป็นเบาะหนัง ได้เป็นเบาะหนังนะคะ หน้าจอกว้างใหญ่ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด แล้วก็ตรงนี้นะคะได้กระจกมาให้ด้วยนะคะที่บังแดดได้กระจกมาทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งสองฝั่ง มีไฟตรงอ่านไปที่ด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ปรับแมนนวลเหมือนกัน ตรงนี้นะคะได้เป็น แบบ แอร์เป็นแบบออโต้ให้แอร์ออโต้เรียบร้อยหน้าจอจะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ เกียร์ก็มีลูกเล่นนะคะมีลูกเล่น เบรกมือ เป็นเบรกมือนะคะคอนโซลด้านหน้าสนใจคันไหนก็เลือกเข้ามาเลย นะเลือกเข้ามาเลยตรงนี้เพิ่มตรงนี้เข้ามา พับ ปรับไฟฟ้าเข้ามา อ่ะมาดูด้านหลังค่ะ มาดูด้านหลัง คันนี้ไม่ได้เซ็นเซอร์ไม่ได้เซ็นเซอร์ถอยมานะ ไม่ได้มีเซ็นเซอร์ถอยมา มาดูด้านหลัง มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดเห็นไหมมีกล้องเพิ่มเข้ามา มีถาดยางรองนะคะและได้เบาะหนังที่สามารถพับฝั่งนี้ทีเดียวก็ได้หรือพับฝั่งนี้ก็ได้สามารถแยกปรับ แยกได้ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเมื่อกี้คือพับทั้งแผงเลยแต่อันเนี้ยเขาแยกกันไงคะนะคะแยกกัน อ่ะนี่ ก็ สนใจคันไหนนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะสภาพก็ตัวนี้เสารับสัญญาณนะคะจะเป็นแบบครีบฉลาม หรือเขาเรียกว่า shark fin คันนี้ 489,000 เพิ่มมา 10,000 จากไมล์ 7,000 ตัวนี้นะคะถ้าจะเอาไมล์ 7,000 ตัวนี้เพิ่ม 10,000 ไมล์ 14,000 โล 489,000 ได้ออปชั่นเพิ่มเข้ามา นี่อันนี้ก็คือตัว Smart นะคะมาดูต่อไปค่ะมาดูตัว พรีเมียมกันบ้างมาดูในเรื่องของตัวพรีเมียมกันบ้างค่ะ แดดเริ่มลงแล้วนะคะน้ำหนึ่งรีวิวตอน4 โมง เขามีการปรับเปลี่ยนเลื่อนรถกัน ตัวนี้นะคะ นี่ ด้านท้ายคล้ายๆกันนะคะ ด้านท้ายคล้ายๆกัน มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะเสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin เหมือนกัน นะคะ ให้ดูในส่วนของล้อ ล้อก็ไม่ต่างกันนะคะ ส่วนเบาะตรงนี้จะเป็นสีทอง เป็นสีทองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังสัมผัสแบบ นุ่มกว่า แล้วตรงนี้ก็มีตัวระบายอากาศ คือเบาะหนังอะค่ะ ถ้าเป็นเบาะหนังเวลาจอดตากแดด เขาอาจจะอมความร้อนมากกว่าเบาะผ้า แต่ตัวนี้มีตัวระบายอากาศมาเพิ่มให้นะ มีตัวระบายอากาศมาเพิ่มให้ น้ำหนึ่งจะบอกจุดที่สำคัญสำคัญก่อนละกัน เอามาดูด้านหน้าก่อน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกัน มีไฟ daytime running light เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะมีกล้องตรงนี้ที่มอง 360 องศา อันนี้ เขาจะมีตัวเหมือนแบบว่า เหมือนฝาครอบอะแต่ตัวนี้ไม่มีฝาครอบเห็นไหมเนี่ย แต่เมื่อกี้ ถ้าเป็นตัวท็อปนะคะ นี่ เขาจะมีอะไรครอบไว้แบบนี้นะคะ สังเกตไหมว่ายาริสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปเขาจะไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้ เนื่องจากว่าไฟหน้าเขาเป็นโปรเจคเตอร์ บางทีเป็นแบบ LED ที่แบบส่องสว่างอยู่แล้ว กระจกมองข้างพี่เห็นความแตกต่างไหมเอ่ย ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตจะเป็นสีดำและไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้าง ซึ่งตัวเริ่มต้นไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะมาดู กุญแจได้เป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ กุญแจอัจฉริยะ มีปุ่ม push start นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเพิ่มความปลอดภัยเข้ามาหนึ่งอย่างก็คือ มีตัว blind spot monitor ก็คือเวลารถ สวนผ่านเขาก็จะมีสีส้มๆนะคะ ก็คือเป็นการเตือนมุมอับนั่นเอง พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา มีการเตือนการออกนอกเลน การเตือนก่อนการชนนะคะ การเตือนรถคันหน้าขยับนะคะ เราเหยียบ เบรกผิดวิธี เขาก็จะมีการเตือนหน้าจอใหญ่มาก มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ กล้อง 360 องศา หน้าจอแอร์นะแอร์ตรงนี้เป็นดิจิตอลแล้วก็เป็นออโต้นะคะ แล้วก็กระจกเป็นออโต้ค่ะ ไม่ได้เป็นแบบว่า manual นะคะ มีไฟตรงนี้มีไฟตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกำมะหยี่ มีกระจกให้นะคะ กระจกแต่งหน้าให้ทั้งสองบาน นะ แล้วก็กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า ซึ่งข้อแตกต่างนะคะ ในส่วนของตัวท็อปพรีเมียมเขามีกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ด้วย จากโตโยต้าเลยนะคะ มีเรดาร์ค่ะ ที่จับวัตถุคู่หน้านะ ตัวนี้การเตือนการออกนอกเลน การเตือนก่อนการชน เขามีให้ในเรื่องของการเตือนในเรื่องของความปลอดภัย เตือนก่อนการชนพวงมาลัยหน่วงกลับนะคะ เนี่ย การออกนอกเลน การเตือนก่อนการชนนะคะ มี blind spot monitor ให้นะ มีพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา นะเป็นพวงมาลัยหนังแล้วก็เดินตะเข็บได้สีทองด้วย ก็ความแตกต่างจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งตัว Smart เขาก็มีออปชันบ้างเล็กน้อย ซึ่งแต่จะไม่มีตรงนี้ แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นตัวสปอร์ตซึ่งเขาไม่มีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 400,000 500,000ขอประทานอภัย 529,000 ปี 23 ไมล์ 25,000 โล ซึ่งถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้มัน 459,000 ตัวเริ่มต้น 459,000 ไมล์ 40,000 479,000 ไมล์ 7,000 แต่ถ้าเป็นตัว Smart 489,000 ซึ่งห่างจากคันนี้แค่หมื่นเดียว แต่ตัวนั้นได้ไมล์ 14,000 489 499 5510 ก็ต่างกัน 40,000 เพิ่มจากตัว Smart 40,000 มาได้ตัวพรีเมียม ลูกค้าเลือกคันไหนนะคะ ก็ความแตกต่างของตัวแฮชแบ็ก5ประตูก็จะประมาณนี้ ซึ่งแฮชแบ็ก5ประตูด้านหลังตัวนี้ก็จะไม่ต่างจากตัว Smart ค่ะเหมือนกัน มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดเหมือนกัน มีถาดยางรองแล้วก็เบาะเขาสามารถพับแยกอิสระได้นะคะ จะไม่เหมือนตัวแฮชแบ็ก5ประตูที่เป็นตัวนี้นะคะ เบาะด้านหลังไม่สามารถพับแยกอิสระได้นะคะ สนใจคันไหนก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0961984963 หรือว่าแอดไลน์มาได้วันนี้นะคะ น้ำหนึ่งพามาดูนะ พามาเดินดูแบบว่าสดๆอย่างนี้เลยนะคะพี่จ๋า ก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นตัวสปอร์ตตัวพรีเมียมแล้วตัว Smart อยู่ตรงนู้นนะคะ มีสีขาวด้วยนะที่อยู่ข้างๆกัน สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ ความแตกต่างก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ค่ะ พี่จ๋าก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการผ่อนนะ 479,000 ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 8,500 จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะคะ ตัวนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นิดๆ 8,000 ปลายๆนะคะ 9,000 นิดๆนะ ตรงนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,100 8,100 สองคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,700 8,800 นะ ส่วนอันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นิดๆนะคะ 9,000 นิดๆ ตัวนี้มันเป็นปี 23 ปี 23 ค่ะนะคะ ก็สนใจคันไหนก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 เครดิตดี จัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ อันนี้ไม่ได้ 9,000 นี้มันจะอยู่ประมาณ 8,000 ปลายๆก็ตีไป 9,000 ละกันนะคะ อยู่ประมาณนี้ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ พี่ๆค่ะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ